ใครปังใครแป๊กส่องผลงานหมายเลข เก้า ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังราสมุสฮอยลุนคือคนล่าสุดในยุคฟุตบอลพรีเมียร์ลีก คนแรกไบรอันแมคแคลร์หัวหอกสกอตติชพาปีศาจแดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและ เอฟ เอ คัพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าดับเบิลแชมป์ครั้งแรกในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน คนที่ สอง แอนดี้โคลย้ายมาจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในช่วงกลางฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง เก้าสิบห้า ทำประตูได้อย่างมากมาย ทั้งความสำเร็จส่วนตัวในการเป็นดาวซัลโว และทีมที่ได้ทั้งถ้วยพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก คนที่ สาม หลุยส์ซาฮา เป็นความหวังครั้งใหม่ หลังมีผลงานสุดยอดกับฟูแล่ม แต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นดังใจ เพราะปัญหาการบาดเจ็บ แต่กระนั้นก็มีส่วนช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สอง ปีติด และแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี สองพันแปด คนที่ สี่ ดิมิทาเบอร์บาตอฟ ยิงแฮตทริกในเกมแดงเดือดปะทะลิเวอร์พูลทำให้หัวหอกชาวบัลแกเรีย คว้ารางวัลดาวซัลโว และแชมป์พรีเมียร์ลีก แต่น่าเสียดายที่นักเตะอยู่กับทีมเพียงแค่ สี่ ฤดูกาล คนที่ ห้า ลาดาเมล ฟัลเกา ย้ายมาจากโมนาโกแบบยืมตัว แต่เพราะอาการบาดเจ็บหนักทำให้กองหน้าชาวโคลัมเบียไม่มีความทรงจำกับทีม หลังทำได้เพียงแค่ สี่ ประตูเท่านั้น คนที่ หก อองโตนี่ มาซิยาว ย้ายมาจากโมนาโกเมื่อปี สองพันสิบห้า แต่ก็มีฟอร์มที่ขึ้นขึ้นลงลง อาการบาดเจ็บเรื้อรัง และเรื่องวินัยนอกสนาม จนไม่ได้รับการต่อสัญญาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา คนที่ เจ็ด สลาตัน อิบราฮิโมวิช หัวหอกชาวสวีดิช ใช้เวลาอยู่กับทีมไม่นานมากนัก ด้วยปัญหาการบาดเจ็บ แต่ก็มีส่วนพาปีศาจแดงคว้าแชมป์คาราบาวคัพและยูฟ่ายูโรปาลีก และคนที่ แปด โรเมลู ลูกากู ย้ายมาจากเอเวอร์ตันด้วยค่าตัวมหาศาล แต่กลับมีฟอร์มลุ่มๆดอนๆ จนต้องระเห็จไปเล่นกับอินเตอร์มิลานในปี สองพันสิบเก้า แต่ดันโชว์ฟอร์มดี พางูใหญ่คว้าแชมป์เกาโชเซเรียอาในซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด